สมัยโบราณจะใช้ใส่แบบนี้ครับตีเขา
ผมว่าผมว่าบ่หนารอดแน่เลย ผมว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก็ <laughs> ไงเขาดัง สวัสดีครับ ผมเข้มหัสวีร์นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Easy Money นะครับผมซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราได้พาทุกคนนะครับผมไปรู้จักกับไลฟ์สไตล์นะครับผมของพี่น้องชาวเมียนมานะครับผมในวันนี้นะครับผมก็เป็นกรณีพิเศษ แล้วผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ผมอยู่กับพี่มินครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มินเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับผมจาก Easy Money ที่จะพาเราไปรู้จักกับพี่น้องชาวสปปลาวนะครับผมไปรู้จักกับวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์ต่างๆ ภาษาอาหารการกินต่างๆนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะครับผมมาให้ทุกคนได้เล่นกัน
แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปทำความรู้จักนะคะ ชาวลาวเวียงนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีกันก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปครับ
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ชาวลาวเวียงจันทน์ลาวพวน จากเมืองเชียงขวาง ได้ลงมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่จังหวัดสระบุรี จากเหตุการณ์สงครามทำให้เมืองสระบุรีมีคนลาวและชาวเชียงแสนมาตั้งถิ่นฐาน ซึ่งมีการเรียกชื่อตามสำเนียงภาษาพูดต่างกันออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ลาวเวียง ลาวพวน ลาวแง้ว และลาวยอ โดยลาวเวียงคือชาวลาวเวียงจันทน์ปัจจุบันมีอยู่มากในอำเภอแก่งคอย อำเภอหนองแค อำเภอหนองแซง อำเภอวิหารแดง อำเภอเสาไห้ และอำเภอบ้านหม้อ น้องเข้มคะ ถ้าอย่างเอ่อสปปลาวเนี่ย ถ้าถามถึงน้องเข้มเนี่ย น้องเข้มคิดถึงอะไรบ้างที่เป็นสปปลาว
อาหารการกินมั้งครับ คือสิบอกว่าผมนี่บ่เคยไปลาวเด้บ่เคยไปลาวแต่ว่าใกล้ชิดกับลาววัฒนธรรมอีหยังนี่มันก็สิใกล้เพราะว่าเข้มเป็นคนบึงกาฬแม่นบ่ เป็นคนบึงกาฬแล้วบ้านก็มันก็บ่ได้ไกลจากการเดินทางถ้าเกิดว่าสิสิถ้าเกิดว่าสิข้ามไปอีหลีนะเพราะว่าหลายๆอย่างก็สิคือกัน วัฒนธรรม อาหาร ภาษาหาลางเทื่อก็คล้ายๆกัน
พี่มีเกมสนุกๆมาให้น้องเข้มเล่นด้วยค่ะ
ครับ เป็นเกม
นั่นก็คือเกมทายคำนั่นเองค่ะ
เกมทายคำ
ใช่
ได้ครับ หมายถึงว่าเกมทายคำเนี่ย พูดใช้ภาษาลาวแล้วมาแปลเป็นไทย
อ่ะ ใช่ อ่า
อ๋อโอเค โอเค
อ่าแล้วของของอ่ะคุณเข้มก่อนครับ
ครับ
คำแรก ของมรสุม
อะไรนะ
ของมรของมรสุม
ของมรสุม
ครับ ห้า
ของมรสุมคืออย่างวะ
สี่ สาม สองหนึ่ง ห้อง ไอ ซี ยู ครับ
ห้องใช่ไหมไม่ใช่ข้องใช่ไหม
ห้อง
ไม่ไม่ใช่ข้องข้องที่เป็นที่ดักปลาใช่ไหม
หอหีบหอหีบ
ห้องมรสุม
ห้อง
ห้อง ห้องมรสุม
ของมรสุม
อืมครับ
เออหอยซีอิ๊วโอเค
เกรนะคะ
ต่อไป
มาเลยค่ะ
แป้งนัว
โอ้ยนี่ไง
แป้งนัว
ไงนี่ไงแห้งเลย
ง่ายบ่
ไง
แป้งนัว
ห้า สี่
ขนมจีนค่ะ
ไม่ใช่โมเมน
หนึ่ง
ผมตอบเลยว่ะ
อ่ะ
ผมสุรสแหม
ต้องครับ ต่อไป
ครับ
ไฟลังเล
ไฟลังเลไฟเหลือง
ถูกครับ
เก่งจริงเก่งจริง เก่งจริง
โอเค พี่มิ้นคำต่อไป ตำจอก
โอ้นี่ไงไงแห้ง
ง่ายอีกแล้ว
คือ
จอก
กระจอกแห้งออนแอร์เลยแหละคำนี้ขั้นตอบบ่ได้คือคือคือกระจอกเลยคือบ่เก่งอ่ะประมาณเราบ่เก่งอ่ะ
ง่าย ตำจอกตำจอก
สาม สอง
โอ้ยสัก
หนึ่ง
อหย่าง
มา
ชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ต้องครับ
เออ โอ้คำซุ่มนี่เล็กหน่อยอีหลี คำเล็กหน่อยเล่นเนาะ
เกินไปหรือเปล่า
จ้า
มันง่ายโพด
พ่อไง
สาวอากาศ สาวอากาศ
ส สาวอากาศ
สาวผู้สาวเนี่ยสาวอากาศ แปลว่า
สาวอากาศสาวอากาศ
ห้า สี่
ฝันบ่นอนฝันบ่
สาม
สาวอากาศคืออย่าง
สอง
อหย่างอ่ะ แอร์โฮสเตสบอก
เฮ้ยถูกเฉยเลย แปลว่าแอร์โฮสเตส
นี่ก็คือเกมนะครับผมที่พี่มิ้นนำมาให้ผมตอบ นะครับ ซึ่งคนเอาเกมมาก็ตอบอะไรไม่ได้สักคำเลย นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นความสนุกสนานในระหว่างทางการเดินทางของเรานะครับผมที่จะไปเจอกับ พี่น้องนะครับผมที่อยู่ที่สระบุรีนะครับผมพี่น้องชาวลาวที่อยู่สระบุรีครับผมหลังจากนี้เราก็เดินทาง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นครับ
ฮอดแล้วค่ะน้องเข้ม
ครับ
และที่นี่นะคะก็คือวิสาหกิจชุมชนนะคะโคกหนองนาโมเดลนั่นเองค่ะและเป็นศูนย์วัฒนธรรมชุมชนของชาวลาวเวียงค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุร
โอเค
ี
เล่นใหญ่ตามสไตล์พี่มิ้นนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับกำนันไก่ใช่
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ไหมครับขออนุญาต
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เป็นคนดูแลอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ะ
ใช่ค่ะ เป็น
นี่นะครับ
ตัวแทนดูแลชุมชนแห่งนี้ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นโมเดลชาวลาวเวียงที่ยกจากที่ลาวมาอยู่ที่นี่หรือว่าเขามีอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ
ที่เนี่ยเคยทำโคกหนองนาโมเดล
อ่า
เป็นระยะเวลา เก้า ปีมาแล้ว
ครับ
พอ เก้า ปีพี่ก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีความอยู่ดีกินดี มีการพอเพียง รู้จักพึ่งพาตัวเอง
อ่าฮะ
ทีนี้ก็ด้วยชุมชนของตำบลม่วงงามเนี่ยส่วนหนึ่งคืออพยพมาจากเวียงจันทร์
ครับผม
ก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลม่วงงาม
ครับ
ชื่อเดิมเนี่ยเป็นชื่อม่วงลาว ก็เปลี่ยนผันปันเปลี่ยนไป
อืม ครับผมตามกาลเวลา
ก็เลยมา ใช่ก็เลยมาเป็นม่วงม่วงงาม
ม่วงงาม
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยพี่ก็คิดว่าในเมื่อมันมีวัฒนธรรมของเราอยู่แล้ว มีทุนทางวัฒนธรรมมีพื้นที่ของเราที่คิดว่า
ครับ
เอ๊ะมันน่าจะยกระดับจาก
ครับ
หมู่บ้านธรรมดาเนี่ย
ครับผม
ให้คนรู้จักมากขึ้น
อืม ให้เป็นแลนด์มาร์ค
ให้
หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ่าให้คนมา ใช่ค่ะมาเที่ยวอยากเรียนรู้วิถีชุมชนของ
ครับ
คนลาวเวียง
อืม
อยากรู้วิถีชาวนาของคนลาวเวียงสมัยก่อนว่า มีวิธีการทำนาแบบไหนมีอาชีพแบบไหน
ครับ ครับ
มีอาอาหารการกินแบบไหน
อา
มีคำพูดคำจา มีอะไรแบบนั้นน่าจะเอามาส่งเสริม
ครับ
แล้วก็มีการอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังเยาวชนได้เรียนรู้
ครับ ครับ
วิถีชาวนาหรือว่าวัฒนธรรมลาวเวียงของเราด้วย
ครับ
ก็เลยเปิดตรงนี้ให้เป็นตลาดวัฒนธรรมชุมชนลาวเวียง
อืมเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วย ใช่ไหมครับ
ช่วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมถ้ายังมองภาพไม่ออก เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทุกจุดเลย ใช่ไหมครับพี่ไก่ครับ
ได้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไหมครับว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
ไปกันครับ ไปดูข้างในกัน พี่ไก่ครับ เรามาตรงนี้เนี่ย คือเรามา มาทำอะไรล่ะครับ
อ่าเป็นประเพณีอีกประเพณีหนึ่งที่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะการรับท้องข้าว
อืม
การรับท้องข้าวก็เหมือนเป็นการเหมือนรับท้องคนสมัยก่อนว่า
ครับ
จะให้ข้าวเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เขาเรียกเพี้ยไม่กินออกมาเต็มเมล็ด
ครับ
เราก็ต้องความเชื่อของคนลาวเวียงก็คิดว่า
อา
เราต้องมีการเส้นไหว้บอกกล่าว
ครับ
มีรับท้องให้กับข้าวให้เราที่จะที่จะให้พวกเรากินเนี่ย
อืม ครับ
ตามพิธีของคนลาวเวียงสมัยก่อน
อา
อันนี้พี่ก็จะให้ทางปราชญ์ชุมชนนะคะได้ให้มาเล่าให้น้องเข้มฟังว่าพิธีกรรมของคนลาวเวียงการรับท้องข้าว
ครับผม ครับ
ทำแบบไหนบ้าง
อืม
คือณ
ผู้รู้
ใช่ค่ะน้าจวบกับน้าติ๋มค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในประเพณีของเรามีอะไรบ้างครับน้าจวบครับ
ประเพณีของเรา อ่าดั้งเดิมที่สมัยโบราณทำกันมาสืบทอดกันมา
ครับ ครับ
ก็อันดับแรกก็คือเริ่มลงทุนทำนาก็จะมีการปักข้าวแรก
ครับ
ปักข้าวแรกก็อย่างที่เห็น แล้วก็พอพ้นจากฤดูการปักข้าวแรกมาแล้ว ก็จะมีการรับทองข้าวก็เป็นประเพณีของคนโบราณเฮ็ดมาแบบนั้นสืบทอดกันมาโดน
โดน
โดนเติบแล้ว เครื่องที่เอามาเฮ็ดนี่ก็จะมีฮับท้องเขาก็คือแม่โพสพ
ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ครับ
แม่โพสพก็จะมีดอกไม้
ดอกมะลิบ่
ดอกไม้ดอกดอกมะลิดอกไม้หอมๆนี่ล่ะ
คำหมาก
มีข้ามหมากสามค่ำแล้วก็มีเขาเขา
มีข้าวหวาน ข้าว
ศาสตร์ขนมศาสตร์ก็เอิ้นศาสตร์
ข้าวต้ม
เขาต้มมีผลไม้
กล้วยส้ม ผลไม้ข้าว
แล้วก็เขาเขานี่จะเป็นเขาที่ อ่าบางบางบ้านก็ที่เอาเป็นข้าวปากหม้อ
ครับ
ที่หุงใหม่ๆตักใหม่ๆฮ้อนๆมา
มาใส่
แล้วบางบ้านก็จะไป ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
จังเอามาใส่
ได้ผ่านพิธีกรรมอ่าพระสวดเรียบร้อยแล้วก็เอาเขาล้นบาตร
ครับ
มา
อืม
ครับ ก็เดี๋ยวอ่ามาแล้วก็จะเอาใส่นั่งในนี่เมิดแล้วก็ที่บอกแม่พ่อศพเขาจะมีคำว่าแม่พ่อศพเจ้าเอ๋ยแม่พ่อศพเจ้าขา
มัน
แม่กำลังท้องกำลังม่าน
ครับ
แม่อยากกินหวานแม่อยากกินสมแม่อยากกินข้าวต้มขนมนมเนย ลูกก็บ่ได้ละเลยจัดแต่งมาให้ มาหับเอาเด้อแม่เด้อมาหับเอาแล้วแม่ก็ อ่า อยู่ยังสุขสำบายแม่จะได้ อ่าเครียดได้งอนอีหยังก็ ให้เจริญงอกงามแล้วก็สุขเหลืองดังทอง กองอยู่เต็มให้เต็มหน้าลูกสิได้มา หับเอาแม่กลับเข้าไปเขาเล่าเขาแค่นั่นนะคนบุตรกรก็จะเฮ็ดให้ตอบแทนบุญคุณบ่ให้ลืมบุญคุณของแม่
แม่โคศกครับ
ครับก็มีแค่นี้ครับ
ครับผมหลังจากพิธีนี้แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวก็ไปเบิ่งข้างใน
เราจะไปแปรรูป
เบิ่งไปเบิ่งข้างในว่า
ครับไปเบิ่งข้างในว่ามีหยังแน่
หลังจากนี้เฮาเอาข้าวเอาหยังไปเฮ็ดข้างในแล้วพอเนาะเข้าไปเบิ่งบ่ว่ามีหยังแหน่
ครับ ไปเบิ่งข้างในได้เลยครับ
ไป ไปเลยค่ะ
ไปเบิ่งครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยนะอิ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปใช้แรงหน่อยนะคะ
อืม โอเคมีพลังแล้ว
อันนี้เป็น
ออกกำลังออกกำลัง
ออกกำลังเป็นกระบวนการการแปรรูปข้าวของคนลาวเวียงสมัยก่อนว่ากว่าจะเป็นข้าวมาหนึ่งเมล็ดเนี่ย มีกรรมวิธีแบบไหน
ครับผม อืม
ใช้เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีโรงสีข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลยจะจำลองให้ อ่าน้องๆที่มา เรียนรู้กับเราว่า
ครับ
การสีข้าว
แบบสมัยดั้งเดิมเนี่ยเป็นยังไง
โบราณ ใช่
สมัยโบราณจะใช้ไส้แบบนี้ครับสีเขา
อ๋อตรงนี้บ่ อืม ผมว่าผมว่าบ่น่ารอดแน่เลย มันบ่น่าจะแม่นทางของผมอะนะ เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ข้าวตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวเอาไป
เราก็จะเอาเก็บไป
อ่าเดี๋ยวไปตำ เดี๋ยวก็ต้องตำอีก
ครับ
หลายวิธีการและขั้นตอนด้วย
เพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปหุงได้
อ่า
อันนี้
ต้องตำตำแล้วก็มาฟัดกระด้งเอาแกะปอกเอาเปลือกออกแล้วก็มาฮอน
เอาตะเม็ดเขาไว้
พอดีว่าเมื่อกี้น้องเข้มบอกว่าจะมาเป็นเขยลาวเวียง
ครับ
ก็เลยจะต้องผูกใจกันไว้ก่อนอ่าเป็นการต้อนรับนะคะว่ามีหนุ่มๆมา
อ๋อโอเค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  ครับ
ในพื้นที่ก็เป็นของคนลาวเวียง ถ้าจะรู้ว่าข้าวตรงเนี้ย เอาไปหุงได้ ก็คือสัมผัสปุ๊บ คนลาวเวียงเขาเขารู้กันว่าถ้าได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บแบบเนี้ยให้รู้ว่า คือบ้าน
นะ ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก็ <laughs> ไงเขาดัง คือจะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเราไม่มีกล่องหรือว่าไม่มีที่ห่อข้าวในสมัยก่อนก็จะเป็นใบตองห่อห่อเสบียง
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีสอนด้วยนะครับผมว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาเดินทางในในในของลาวเวียงนะของชาวลาวเวียงเนี่ยเขาเขาเดินทางยังไงในในแต่ละครั้งนะครับผมก็จะเป็นการห่อแบบนี้แหละครับผมห่อข้าวต้มห่ออาหารห่อของหวานห่อใส่ใบตองแบบนี้แล้วก็เดินทาง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่วิธีการทำครับ
ใช่
หลังจากข้าวห่อเนี่ยผมได้ยินว่ามีอะไรนะครับ
เมื่อกี้เรา
มีมีเคฟมีอะไรมาตินี่มาติโน่อะไรให้ผมได้ชิมด้วยใช่ไหมครับ
อ่า มีเคฟค่ะเคฟลาวเวียงเมื่อกี้เราแปรรูปข้าวเราก็มองว่า
โอเค ครับ
คนสมัยก่อนเนี่ยค่ะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีขนม
ครับผม
ไม่มีขนมกินก็เลยเอาข้าวที่เราเมื่อกี้สีอ่ะ ก็ไปโม่
อ๋อหมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีขนมกรุบกรอบเหมือนกับทุกๆวันนี้ใช่ไหมฮะก็อาหารหรือว่าขนมที่ทำได้ในสมัยก่อนก็จะเป็นข้าวเปียกปูน
ใช่ อ่าที่
หรือว่าเป็นขนม
ที่แปรรูปจากข้าว
ให้แปลอ๋อทำมาจากข้าวทั้งหมด
ที่มัน ที่มาจากข้าวทั้งหมด อ่าอันนี้เมนูที่อยากให้ ทางน้องเข้มแล้วก็พิธีกรได้ชิม
ให้ลอง อันนี้ของของเข้มน่าจะเป็นอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้
ของคุณผู้ชายมีเกลือ
ใช่ค่ะอัน
ของพี่เอกมีอัญชัน
อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะคุณเสิร์ฟ
อันนี้สาโทมาตินี่ค่ะ
อันนู้นเป็น
ซาร์โทมาตินี่
ซาโตะซาโตะเราดัดแปลงมาจาก
ซาโตะ
อ่า <laughs> โมจิโตะเราใช้เราใช้สาโทแทนไรลำเนาะแทนอะไรเราลำ
อ่า
ลองชิมค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อืม
เป็นยังไงคะ
มันหลายรสชาติ <laughs> มันมันเปรี้ยวมันหอมสาโท
อ่า
มีเกลือเข้ามามันก็เค็ม มันได้แบบหลาย texture หน่อย
อันนี้ก็ส่วนผสมหนึ่งของสาโทก็มาจากข้าวเหมือนกัน
ก็เนี่ยแหละหมักเองจากข้าวที่เราปลูกเองหมักเองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นเครื่องดื่มให้กับคนสมัยนั้นแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ให้กับน้องๆได้ได้ศึกษาได้เรียนรู้วันนี้ก็ถือว่าได้ได้องค์ความรู้แบบเยอะมากๆสำหรับ
จริงค่ะ
ที่นี่เนาะแล้วก็ได้รู้จากวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวลาวเวียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากๆทั้งอาหารการกินที่ไปที่มาประเพณีเป็นยังไงภาษาเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไก่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กำนันไก่นะครับผมที่ให้ความรู้พวกเรานะครับผมใครนะครับผมที่อยากจะมาเที่ยวนะครับผมที่เป็นคาเฟ่แล้วก็อยากมาเรียนรู้นะครับผมอยู่ใกล้ๆ
วัฒนธรรมนะคะชาวลาวเวียง
ครับผมใกล้ๆกรุงเทพเลยนะครับผมแค่หนึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะครับผมที่นี่เลยที่ไหนครับ
ที่อำเภอเสาไห้ค่ะ จังหวัดสระบุรีตำบลม่วงงามค่ะ
อ่า มากันได้เดี๋ยวเราไปที่หนึ่งไปที่หนึ่งขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอบอุ่นมากค่ะพี่ไก่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
อันนี้ลองชิมหน่อยไหม
อืม
เป็นจั่งใดแน่
อ่อน
โอ้ย โอ้
ไปไหนอะไปไหน
น้ำอีหลี
หน้าไม่ดีเหรอ
น้ำจริง
อย่าหามผมนะอย่าหามผมนะแบบผมสิโดดนะ
โอ้ยอย่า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 สายอย่าสายอย่าสายแม่